เสร็จแล้ว
เอาเนาะมาแล้ว
ต้องมาเอาดีกว่า
เอาแล้ว
มีเงินพ่อแล้วพี่น้องเอ้ย เราไม่ได้สมคนเดียว เราไม่ได้สมคนเดียวก็กัน ให้หวานกินอยู่บนนี้นะ ไม่ใช่เลยค่ะ มันจะสับไม่พอ
ตั้งอยู่ในรุ่นกลางเมือง
ก็หนึ่งหมัด
เอาแล้วคุณมองมาแล้ว อืม คือว่างว่าง อยากมาเตือนเพื่อ
ไปเดือดปุดๆเลยพี่น้อง
มัน
อืม
เนาะ
แม่ไม่กินก็ถึงเขาก็สนุก ยังไม่ถึงเขาใช่ปุ๊บ กินแล้วก็
เรื่องแบบยาก
นะ ว่าอันนี้กินแล้ว มันจะไปคุยแบบ มันกินกินแล้ว
กลับมาเรื่องเนาะ
มาพี่น้องมา
แล้ววันนี้กินแล้ว
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจ วันนี้กินหมูกระทะ
เด็ดเป็นเด็ดเป็น
มาพี่น้องแซ่บๆนำกันมาค่ะ ยับฟังอะไรอยู่ผู้เดียวเลย
ยัดยัด ให้เบิ่งนะ
ไม่สนกินผู้เดียว เอาของแม่ให้พี่น้อง เต็มจอผู้เดียว
เต็มหม้อเลย มาแล้วครับลำลาพาจากสวัสดีไม่แห้งทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย
มาค่ะแซ่บๆนำกันพี่น้องเนี่ย
บาย